ที่เราทำเนี่ย เขาเรียกว่า อันนี้คือสูตรมาตรฐานเลยนะครับ สูตรมาตรฐานเลยนะที่อาจารย์สอนมาก็คือ สาหร่าย 20% สาหร่าย 20% ก็คือ ใน 1 กิโลเนี่ย ก็คือ 200 กรัมนั่นเอง ใช้สาหร่ายจำนวน 200 กรัมนะ สาหร่าย 200 กรัม น้ำ ผสมกันแล้ว ให้ได้ 1 ลิตร แล้วใช้ตัวสารกันบูดก็คือตัวโซเดียมเบนโซเอต อันนี้เป็น food grade ตามร้านเบเกอรี่มี นะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ร้านเบเกอรี่มี โซเดียมเบนโซเอต ใช้ 2 กรัม ถึง 5 กรัม ในสูตร 1 ลิตร แต่ในที่นี้ผมใช้แค่ 2 กรัมพอ โซเดียมเบนโซเอตเนี่ยเรามาละลายน้ำก่อนข้างนอก แล้วค่อยผสมลงไปเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าทำยังไงนะ เหมือนเดิมนะครับ <coughs> เติมน้ำลงไปก่อนประมาณ 500 ซีซีก็ได้ ไม่ยากไม่ยาก ฟุ้งอ่ะ อันนี้เท่าไหร่
มันโดนพัดลมแล้วมันฟุ้ง
โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปั่นเลย ขอกิน ปั่นเบาๆก็พอ อันนี้หนูเอาน้ำเปล่าใส่หน่อยครับ น้ำเปล่า ใช่ ส่วน โซเดียมเบนโซเอตเนี่ยสารกันเสียเนี่ยนะ ที่เขาใช้ในเบเกอรี่ ก็เราเอามาละลายน้ำก่อนนะ ใส่น้ำสัก100 ถึง 150 ซีซีก็พอนะ คนด้วยมือ ก็ได้ เรียบร้อยแล้ว เตรียมไว้ ใส่เลยนะครับ ใส่ลงไปได้เลย ทำไงต่อครับ เติมน้ำให้ครบเท่าไหร่ครับ ถูกต้องครับ ที่เขา เอาวางบนเชลฟ์ได้นานเนี่ยในโรงงานเนี่ยเขาจะทำการเขาเรียกว่าต้มร้อน ต้มร้อนไม่ได้ถึงกับเดือดนะครับ เวลาที่เขา ใส่ในขวด packing เนี่ยเขาก็จะใส่ทั้งร้อนๆนี่แหละมันก็จะเหมือนเป็นการพาสเจอร์ไรซ์ แล้วก็ปิดฝาเลยปิดทั้ง อุ่นๆนั่นแหละ ที่เขาจะซีลปิดเลยเนี่ยอันนี้ก็เก็บอยู่บน shelf ได้เป็นปีนะครับ แต่เราทำใช้เองเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปปั่นร้อนอะไรอย่างนั้นหรอกเราก็เนี่ยใช้แค่สารกันเสียแค่นี้ก็พอแล้วอันนี้ก็อยู่ได้เนี่ยยังไงก็หมดก่อน3 เดือนอยู่แล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ สาหร่าย1กิโล ทำได้5ลิตร สาหร่าย1กิโลเมื่อซื้อแพ็คละ25กิโล ตกกิโลละไม่เกิน200บาท185ถึง200บาทอยู่ประมาณนี้ เท่ากับว่าเราได้ลิตรเท่าไหร่ครับ1กิโลทำได้5ลิตร ตีสักกิโล200เท่าไหร่ครับ40บาท ถูกไหม ถูกป่ะถูกนะ เนี่ย ตกลิตรละ40บาท แต่ถามว่ามันสู้ที่เขา ใส่มาแล้วได้ไหมก็คือต้องบอกว่า สมมุติว่าเต็ม10เนี่ย ของเขาอะนะ9ของเราเนี่ยประมาณ 6.5 ถึง 7 คุณรับได้ไหม เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาก็ต้องมีจุดขายเป็นจุดเด่นเขา ในการที่จะทำการค้าขายเขาก็จะผสมนู่นนี่นั่นลงมานะ
คือ
ตัว
พูดง่ายๆว่าของเราเนี่ยดิบๆเลย
ดิบๆอย่างที่ผมบอกเลย
เอาสาหร่ายผงมาปั่นอย่างนี้เลยก็ได้สาหร่าย
อย่างนี้
นะแต่บริษัททั่วไปก็คือ add หรือบวกตัวนู้นตัวนี้เข้าไป เช่นแล้วฉีดแล้วแตกดีแตกดีก็อาจจะเป็นอาจจะบวกไนโตรไปอีกก็ได้ถูกไหมฮะ
ครับ
โพแทสเซียมฮิวเมตไปอีกก็ได้เลยอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบฉีดแล้วอยากให้ใบดำเขียวเข้มก็บวก add แมกนีเซียมเข้าไปอีกอย่างเงี้ย
บวกแม็กก็มา
ผมนึกบอกว่าที่เราทำใช้กันเนี่ยถามว่าจริงๆแล้วมันคือของวัตถุดิบที่เป็นดิบๆจริงๆ
ครับ
ไม่มีการปรุงแต่งเลยเพราะฉะนั้นเราจะไปเทียบเคียงกับทุกบริษัทไม่ได้นะฮะเรายอมรับว่าเราสู้เขาไม่ได้แต่สารตั้งต้นเขากับเราเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ
นึกภาพไหมฮะสาหร่ายตัวเดียวกันนี่แหละ
ใกล้ๆกันน่ะ
นะอยู่ที่เขาเอาสาหร่ายดำสาหร่ายทองสาหร่ายเขียวมาทำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เราก็คือเอาสาหร่ายมาปั่นให้อยู่ในรูปของน้ำแต่บริษัทเขานู้นตัวนี้มาใส่อีกเพราะนั้นถ้าถามว่าเราไปสู้เขาได้ไหม ยอมครับยอม นะเพราะนั้นถ้าเราเองเมื่อรู้กรรมวิธีในการผลิตแล้วรู้อัตราส่วนรู้อัตราการแล้วเนี่ยเราก็ทำแล้วคุณอยากได้อะไรคุณก็ไปเอามาใส่รวมกับตัวของเราถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
อ่า
แค่นี้แหละมันก็
มันก็ลดต้นทุนเราได้ละ
อ่า
แล้วเราก็เชื่อว่าสาหร่ายของเราเนี่ยเฮ้ยเปอร์เซ็นต์เราถึง
เพียงแต่ว่าถ้าเอาใครขี้เกียจทำเองก็ซื้อเขาใช้อุดหนุนร้านขายยาบ้างในบางตัวทำใช้เองบ้างในบางตัว เราอยู่ได้เขาอยู่ได้ คุณอย่าลืมว่า เวลาที่ เราไม่รู้ว่าอนาคตทุเรียนมันจะแพงแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ สูงสุดสุสามันนะมันไม่ได้อยู่ค้างฟ้าแบบนี้ไปตลอดหรอกเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ใช่ไหมเหีย เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
รู้เร็วๆนี้แหละแต่เร็วขนาดไหนไม่รู้
แล้วเมื่อนั้น ถ้าต้นทุนคุณมันสูงลิบลับ แล้วคุณขายได้ ไม่คุ้มกับที่คุณลงทุนเนี่ย ไม่มีใครมาลดราคาของให้คุณนะ เขาไม่ใช่แบบว่าเอ้ยทุเรียนเหลือโล50บริษัทยา จะลดราคาทุกอย่างลงมา 50% เหมือนกัน เปล่านะเขายังคงขายราคาเดิมและอาจจะแพงขึ้นด้วยเพราะว่า ต้นทุนการผลิตวัตถุดิบมันสูงขึ้น แต่ราคาขายเราต่ำลง เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองเราจะไปร้องแรกแหกกระเชอให้ลงเขาขึ้นราคาให้เรามันก็เป็นไปไม่ได้ ตรงเนี้ย คุณก็ต้องช่วยเหลือตัวเองก็คือการลดต้นทุนการ save cost ด้วยแหละไม่ใช่ว่าคุณทำเองแล้วคุณจะใช้มั่วซั่วซีซัวนะนึกว่าจะใช้ก็ใช้อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องฟังเหียคุณก็ต้องฟังเหียหมาเขาว่า อันไหนสมควรใช้ช่วงไหนสมควรใช้ไม่สมควรใช้อะไรเงี้ยเรายังคง concept เดิมก็คือใช้เท่าที่จำเป็น โอเค อัตราการใช้ อะ ไปไหนแล้ววะ
ย่อยย่อยเตรียมจำหน่าย น้องย่อยเตรียมจำหน่าย
มันไปอยู่ในขวดแล้ว อัตราการใช้นะครับ อัตราการใช้300 ซีซีนะต่อน้ำ200แค่นี้ max แล้วนะ max แล้ว แล้วทีนี้ไอ้เรื่องใช้เนี่ยจะใช้ช่วงไหน